สวัสดีครับ ผมและ เอฟ ซี ใน Discord เนี่ย จะมาขายของในยามค่ำคืนใน map นี้กันนะครับ โดย map นี้เนี่ย จะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกัน โหมดแรกก็คือ Endless Mode ก็คือโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง โหมดที่ สอง ก็คือ Story Mode หรือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง ผมและ เอฟ ซี เนี่ยจะเล่นเป็น Story Mode นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันนะครับผมไปกัน Bew Pakorn มีบริการขายตัวละคร map Steal a Brainrot ราคาถูก รับเติม Robux แบบ ไอ ดี พาราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังมีสินค้าทุก map พร้อมจำหน่ายต้องที่ Bew Pakorn ลิงก์ร้านหน้าช่องเลยครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการมาอยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เราจะต้องเปิดขายในยามค่ำคืนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านของเรานะครับผม
One shawarma.
นี่เลยก็จะมีนาฬิกาด้วยเอาไว้ดูเวลา
Inside
และตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเราด้วยนะ ครับ
Would be one hundred fifty.
เดี๋ยวเราดูกล้องก่อน ว่าเขาเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อืมดูเหมือนว่าจะไม่มีนะครับผมทำอาหารได้ให้เขาได้ตามปกติเลย โอเค ลูกค้าคนที่สองมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูกล้องก่อนว่ามันมีสิ่งอะไรผิดปกติหรือเปล่า อืม ก็ไม่น่ามีนะ โอเค ขายให้คนนี้ได้ ไม่มีอะไรผิดปกติ เรียบร้อยครับผม ทำอาหารส่งให้เขาเป็นที่เรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เหมือนเกมนี้จะมีร้านค้ามาให้ด้วยแฮะ มันมี jump scare ด้วยท่านผู้ชม ก็ขอลองหน่อยละกันนะ โอเค แล้วทำการกดใช้ได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
Four.
โอเคเลย โอเค มันเป็น jump scare แบบนี้จริงๆ
Four P S four.
แต่ผมไม่ได้ตกใจนะและคือผมเป็นคนซื้อ
Eight.
แล้วทำไมผมต้องโดน jump scare ด้วยวะเนี่ย ผมขอดูกล้องก่อนว่ามันมีสิ่งอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอเค ไม่มี งั้นทำการทำอาหารให้เขาได้เลย ตอนนี้น้อง เอฟ ซี เนี่ยหวาดผวากันมากเลย เพราะโดน jump scare ของผมไปตะกี้อ่ะนะ น้องพี่ขอโทษนะที่พี่แกล้งอ่ะ ตั้งแต่ขายของมาเรายังไม่เจอลูกค้าที่มันผิดปกติเลยนะครับ ตอนเนี้ยลูกค้าคนถัดไปมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูกล้องก่อนว่ามันมีสิ่งอะไรผิดปกติหรือเปล่า
That's one hundred fifty.
อืม ไม่มีอีกแล้วอ่ะท่านผู้ ชม
Great, thanks. It already smells amazing.
ทำไมมัน ไม่มีสิ่งผิดปกติอีกแล้วอ่ะ ดวงตาก็ปกติ อืม ผมขอเดินออกไปในร้านดูหน่อยละกัน มันก็ไม่น่ามีอะไรผิดปกติ ดวงตาก็สีดำ ก็น่าจะเป็นคนจริงๆแหละท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห มันมาหลบอยู่ตรงเนี้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้ว โอ้โห มันยังมาเกาะไอ้นี่อีก มาอีกแล้วท่านผู้ชม ลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยว ผมดูกล้อง
Sir, that would be three hundred fifty.
ก่อน ปึ๊บ อ้าว ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกแล้วนะ ทำไมอ่ะ ทำไมผมไม่เจอลูกค้าที่ไม่ผิดปกติเลยอ่ะท่านผู้ชม มีลูกค้ามาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ ก็ไม่มี หลังร้านก็ไม่มี โอเค แสดงว่าก็ทำอาหารได้เลย โอเคท่านผู้ชม ลูกค้ามาแล้ว แต่ผมขอดูกล้องก่อน
That's one hundred fifty.
ปึ๊บ โอ้ไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะ
This smells amazing.
ทำไมผมเอ้ยเดี๋ยว ด้านหลังร้านมาได้ไงปิดน้องปิด ปิดปิดปิดด้านหลังร้านน้องด้านหลังร้าน ในกล้องในกล้องมีด้านหลังร้านปิดเลยโอเคก็น่าจะไปแล้วแหละ
Alright, that will be one hundred fifty.
เฮ้ยเดี๋ยว ลูกค้าคนนี้อุ้ยมีกระดูกปิดน้องไม่ขาย ไม่ขายเปิดเลยเปิดเลย
Make it fast, no grill,
อันนี้ใครเนี่ย
no onions.
โอเคคนปกติใช่
Sure, one hundred fifty.
ไหม อุ้ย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 ออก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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเลยปิดเลยปิดเลยน้องอย่าขายอย่าขายทุกคนดูกฎข้อนี้สิระยะเวลา สอง เอ เอ็ม จะมีรถเนี่ยที่ไม่มีคนเนี่ยจะมาตรวจสอบให้เราทำการออกจากร้านด้านหลังผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาให้ออกอ่ะเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะสอง
Hello, sure, that will be one.
เอ เอ็ม แล้วโอเคมีลูกค้าเข้ามาใหม่อีกแล้วดูกล้องก่อน
Got it.
โอเคชัดเลยท่านผู้ชมไอโลนนี่มันใครวะเนี่ยไปเลยปิดเลยโอเคน้องรู้งานไปแล้วน้องมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปิดเลยทุกคนผมเพิ่งเจอไอตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะมันมีมือด้วยอ่ะและมันเหมือนแบบกำลังขึ้นมาจากพื้นเลยท่านผู้ชม
Was
อุ้ย อะไรอ่ะอะไรทำไมมันหลบใต้โต๊ะงั้นอ่ะเดี๋ยวดุ้งเลยไอ้นี่เดี๋ยวมัน สอง เอ เอ็ม แล้วนี่น้อง สอง เอ เอ็ม แล้วน้อง สอง เอ เอ็ม แล้วน้องมัน สอง เอ เอ็ม แล้ว วิ่งวิ่งน้องวิ่งวิ่งโอ้โหเรียบร้อย ไม่ทันท่านผู้ชมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไปอ่ะผมต้องโดนปั่นท่านผู้ชม ผมต้องโดนปั่น ไม่